สวัสดีครับพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดเผาะออกพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่จักความสิเว้า มีแต่เห็ดไปทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ขาวเหลียว ขาวอากลากอยู่พี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ตั้งแต่ฮอยขวดนะครับ มาเคลียร์มาจังซี่นะครับ นี่นะครับ นี่เห็ดเผาะนะนี่ เห็ดเผาะทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ <laughs> นี่นะครับ ผมก็ยังเอาเบิ่งซื่อ เอาไว้แม่บ้านเก็บครับ เนาะ เอาไว้เขาเก็บ ผมถ่ายคลิปซื่อๆดอกพี่น้อง นี่นะครับ หาเบิ่งคักๆนี่มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยเด้พี่น้อง นะ เดี๋ยวหาเบิ่งชัดๆกันเด้อครับเด้อ นี่นะครับ นี่เห็ด เห็ดนะพี่น้อง นี่ไข่เห็ดเลยนี่พี่น้อง นี่นะครับ รอให้โผล่เลยเนาะพี่น้อง รอให้โผล่เลยครับ นี่เห็ดมัน แม่บ้านผมขวดนี่ครับ ขวดแล้วมันก็ฟูเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ มันก็สิฝ่อไปประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เห็ด อันใดบ่ถืกขวดนี่จังซี่นะครับเนาะ อันใดบ่ถืกขวดนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วน ม่วนอยู่ครับ ม่วนอยู่ นี่นะครับ โอ้ย เฮาเห็นเลย นี่นะครับ เห็ด มื้ออื่นเช้าเฮาก็มาเบิ่งใหม่ นี่นะครับ จั่งเห็ดครับ จังซี่ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ สิได้เป็นถ้วยแล้วครับพี่น้อง เงานี่นะครับ ผมหาเอาแต่มันโผล่เด้พี่น้อง หาแต่โผล่นะพี่น้อง ที่บ่โผล่ผมบ่เห็นดอก บ่เอา นี่นะครับ เห็ด เห็ดเลยครับนี่ นี่จังซี่ก็เห็ดครับ โอ้ย นี่นะครับ เนาะ <laughs> บรรยากาศรอบๆนะครับ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ นี่เอาไว้มันโผล่เลย นี่นะครับ นี่เห็ดนะครับ นี่นะครับ เห็ดนะพี่น้อง นี่เห็ด เก็บง่ายมากๆเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นครับ เห็ดเผาะ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ ยังอีกอยู่ ยังอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีก เบิ่งอีก เบิ่งอีกนะครับ เบิ่งหลายๆต้น เบิ่งหลายๆเหง้าพี่น้อง ต้นนี้เคยออกแต่ว่ายังบ่ทันออก สำหรับ EP นี้ส่ำนี้ก่อนนะครับ